สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิก Love Club นะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของแม่เพลินดูดวงค่ะ แม่เพลินจาก Channel YouTube Aoi Plernpit นะคะ แม่หมออ้อยมาแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะสมาชิกใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปแม่เพลินเป็นคลิปแรกในวันนี้ค่ะ แนะนำตัวค่ะ หมออ้อยนะคะ หรือแม่เพลินนะคะ ทางเพจค่ะอาจารย์อ้อย Plernpit เป็นภาษาไทยนะคะ และทาง Facebook ค่ะอ้อย Plernpit เป็นภาษาไทยเช่นกันนะคะ ไปติดต่อดูดวงส่วนตัวได้นะคะ หรือไปเป็นเพื่อนทาง Facebook กับแม่เพลินก็ได้นะคะ วันนี้แต่ก่อนอื่นเลยวันนี้มาดูนะคะว่าการอ่านไพ่ของแม่เพลินถูกต้องจริตเราถูกกันไหมถ้าถูกกันเราไปต่อนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดไม่ถูกกันวางแม่เพลินไว้ตรงนี้แล้วข้ามผ่านไปเลยเนาะจะได้ไม่ซีเรียสนะคะที่สำคัญค่ะ ขอบคุณแฟนคลับแม่เพลินที่อุดหนุนคลิปแม่เพลินมาตั้งแต่ต้นจนถึงณปัจจุบันนี้ไม่เบื่อแม่เพลินเลยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจแรงใจที่มีให้กับแม่เพลินที่ส่งมาให้แม่เพลินได้รับและสัมผัสได้นะคะ ขอบคุณค่ะ และขอบคุณ ผู้ที่ทำ time stamp ให้กับพวกเรานะคะ อย่าลืมนะคะไปกดไลค์ให้ท่านให้เขาด้วยนะคะ วันนี้นะคะแม่เพลินมีแค่2สำรับเท่านั้นจริงๆนะคะ อันนี้ไม่ได้บอกผ่านเลยวันนี้รีบนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ มี2สำรับนะคะ ดอกไม้เขียวและดอกไม้สีเหลืองนะคะ แต่หัวข้อของเราค่ะ เขาคิดอะไร เมื่อไหร่จะชัดเจน วงเล็บจะชัดเจนไหมนะจ๊ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ เรื่องราวนี้เหมาะกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แต่ก็มาดูกันนะคะว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบไหน อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ตรงทั้งหมดหรือไม่ตรงเลย ก็ได้เช่นกันนะคะ ห้ามซีเรียสนะ เขาคิดอะไรเมื่อไหร่จะชัดเจนมา ทุกคนตอนนี้หลับตาให้กับแม่เพลินค่ะ มี2กองนะ วันนี้2กองเท่านั้น ขอโทษที ขอโทษจริงๆค่ะ นะ หลับตา 1 2 3 ลืมตาได้ค่ะ ดอกไม้เขียว ดอกไม้เหลือง เลือกเลยค่ะ โอเค เลือกได้แล้วนะคะ เราจะเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับใครที่ยังสมาธิไม่นิ่งพอนะคะ ย้อนกลับมาดูคลิปแม่เพลินนะคะ มาเลือกตอนที่เรานิ่งแล้วนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ สำหรับที่1ค่ะ ดอกไม้สีเขียวนะคะ วันนี้แม่เพลินก็จะเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีเวลาจำกัดนะคะ ต้องไปธุระนะคะ เขาคิดอะไรเมื่อไหร่จะชัดเจนหรือว่าในวงเล็บนะคะ จะชัดเจนไหมเนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์นั้นเป็นแบบไหนส่งใจให้แม่เพลินค่ะ และนึกถึงหน้าเขาคนนั้นให้ดีนะคะ เขาจะชัดเจนกับเราหรือเปล่า และความสัมพันธ์เป็นแบบไหน ก่อนที่จะชัดเจนขอดูความสัมพันธ์ก่อนค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้เป็นแบบไหนเข้าความสัมพันธ์เลยค่ะ ความสัมพันธ์คือ Eight of Cups นะคะ นั่นคือเรากับเขาค่อนข้างมีระยะห่างนะคะ อาจจะเดินทางด้วยกัน อาจจะเดินทางด้วยกันมาแล้ว แล้วแยกย้ายกันประมาณนี้นะคำว่าเดินทางด้วยกันหมายความว่า คบกันแล้วสักพักหนึ่ง แล้วตอนนี้แยก หรือมีการลดสถานะประมาณนี้นะคะ ลดสถานะลงนะ ความสัมพันธ์นั้นเป็นแบบไหนอีกแม่เพลินเห็นว่านะคะ มีคนหนึ่งนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์เนาะอาจจะมีอะไรมา จะบอกว่ายุแยงตะแคงรั่วยุให้เราสองคนมีปัญหากันหรือเปล่า หรือเราไปฟังคนอื่นมากไปเกี่ยวกับเขาคนนั้น เกี่ยวกับคนที่เรานึกถึงนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเราอาจจะมีความไม่ค่อยไว้ใจเขาด้วย คืออย่างนี้ค่ะ ยิ่งห่างกัน ยิ่งไม่ไว้ใจกัน ยิ่งใครพูดเข้าหู ยิ่งระแวงเข้าไปใหญ่เลยนะคะ เราน่าจะมีพื้นฐานของความที่ไม่ค่อย เขาเรียกอะไรอะลังเลกับเขาอยู่แล้วนะความสัมพันธ์นี้นะคะไพ่ขึ้น Four of Wands นะคะ มันเหมือนความสัมพันธ์มันอยู่ตัวมันนิ่งมากๆนะคะ และตอนนี้มองว่ามันถึงสี่แยกแล้วอะความสัมพันธ์นี้มันถึงสี่แยกคำว่าสี่แยกเนี่ยมันยังมีทางไปนะมันยังไม่ตันนะคะ เพราะฉะนั้นเรากำลังจะตัดสินใจที่จะเดินไปทางไหนนะคะ ถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือเดินตรงไปในความสัมพันธ์นี้ น่าจะเป็นการที่จะนะคะ Five of Cups คือมีการ คุยกันและลักษณะว่าคุยกันว่าจะทำอย่างไรในความสัมพันธ์ประมาณนี้นะคะ การคุยนั้นเป็นแบบไหนขอดูก่อนนะคะ การคุยคุยกันแบบ ตัวเองไม่ได้คุยกันแบบด้วยเหตุและผลนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นปัญหาคือนะคะ เราถามว่าเขาคิดอะไรเมื่อไหร่จะชัดเจน อาจจะมีคำถามของเราก็ได้ค่ะ เมื่อไหร่ยูจะชัดเจนกับเรา ตกลงเราคบกันแบบไหนคบกันมานานแล้ว แล้วเมื่อไหร่จะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ประมาณนี้ และคนอื่นรอบๆข้างก็พูดมาแล้วว่าเฮ้ยเธออย่างนี้คบกันอย่างนี้ไม่ได้นะ อาจจะเป็นพ่อแม่ของเราก็ได้ค่ะ หรือพ่อแม่ของแต่ละฝ่ายก็ได้ค่ะว่าตกลงคบกันยังไง ชัดเจนเมื่อไหร่นะคะ ผู้ใหญ่อาจจะถามก็ได้ และถึงเวลาตรงนั้น เราก็ง้องแง้งทะเลาะกันด้วยเรื่องแบบนี้นะคะ ขอดูนะคะว่าตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นแบบไหนอีกเนี่ยมาถึงกลางสี่แยกแล้วไม่รู้จะไปไหน ถอยกลับเดินหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาประมาณนี้นะคะ เอาอย่างไรเมื่อถึงเวลาแล้วถ้าเกิดมันมีคนเข้ามาหาฉันจะได้ตัดสินใจด้วย อาจจะเป็นเรื่องแบบนี้ก็ได้ค่ะไพ่ขึ้น The Justice ค่ะ มีการตัดสินใจกันเกิดขึ้น น่าจะเป็นตัวเราก็ได้ค่ะที่แบบเห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ มีผ้าพันหัวด้วย คือไม่ไหวแล้วอะฉันไม่ไหวแล้วบาดเจ็บสาหัสประมาณนี้ฉันไม่ไหวจริงๆนะคะ ถึงขั้นแอดมิดไปเลยนะคะ ในความสัมพันธ์เนาะ ความสัมพันธ์นั้นเป็นแบบไหนอีกเขาคนนั้นนะคะเป็น Hermit นะตัวเขาคนนั้นน่ะเหมือนพูดอะไรออกมาก็แบบไม่ตรงอ้อมแอมเขาเรียกอ้อมอ้อมแอมแอมเขา แบบไม่พูดให้มันชัดเจนอะประมาณนี้นะคะ คนนั้นนะคะ คนที่เรากำลังนึกถึงหนึ่งนะเขาอาจจะเป็นนะ คนต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม คนละจริตกับเราก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันกับเรา ความคิดเห็นหมายถึงว่าหลังๆนี้นะ เมื่อก่อนไม่เป็นไร เมื่อก่อนโอเคมากๆ แต่ตอนนี้เริ่มที่จะแบบออกนอกลู่นอกทางอะไรบ้างประมาณนี้นะคะคำว่าออกนอกลู่นอกทางเขาเป็น The Chariot นะ Chariot หมายถึงค่อนข้าง sensitive ค่อนข้างทำอะไรเอาแต่ใจตัวเอง อารมณ์อ่อนไหวประมาณนี้ อาจจะเป็นศิลปินก็ได้คำอะไรที่ใช้ความคิดมีโลกส่วนตัวสูงนะ และเป็น The Tower อารมณ์ค่อนข้างที่จะไหวนะ อารมณ์อ่อนไหวมากกว่าเรานะคะ อารมณ์อ่อนไหว ถ้าเขาเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่ sensitive อ่อนไหวจังเลย ทำไมเธอละเอียดอ่อนขนาดนั้น ส่วนเราถ้าเกิดเราเป็นผู้หญิงเราก็เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง น่าจะสลับกันนะคะ สลับกันดีกว่าไหมประมาณนี้นะคะ และตัวเขาค่อนข้างที่จะขี้น้อยใจนะคะ ประมาณนี้ ขี้น้อยใจจะเป็นตัวเราก็ได้ หรือตัวเขาเวลามีอะไรไม่ค่อยพูดนะคะ ตอนนี้มองเห็นว่านะคะ มีเพื่อนฝูงเข้ามาเยอะแยะเลย เขามีแบบสังคม มีเฮฮาปาร์ตี้ของเขาประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้เหมือนเขาไม่ค่อยสนใจเราแล้วอะความสัมพันธ์นี้มันเหมือน คบกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วมันเข้าที่เข้าทางแล้วเหมือน demand หมดนะตัวเอง demand หมด เหมือนหมดโปร เพราะฉะนั้นถ้าหมดโปรนะคะ จริงๆแล้วโปรโมชั่นมันก็ต่อได้เนาะนะคะ ไพ่ขึ้น The Judgment นะคะ ตอนนี้มีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันนะ อาจจะทะเลาะกันเงียบๆ ไม่พูดไม่คุยกันแล้วก็ได้ประมาณนี้ เพราะบอกแล้วมันมาถึงสี่แยกแล้ว ไม่รู้จะไปทางไหนดีนะคะ จะไปทางซ้ายก็จะลังเลแล้วล่ะ อ่ะแม่เพลินถามนะคะว่าตอนนี้เราคิดยังไงคะตัวเราก่อนขอตัวเรานะคะ ตัวเรารู้สึกอย่างไรในความสัมพันธ์นี้คะ Three of Pentacles ไม่รู้จะเอายังไงตกลงเอายังไงกันแน่นะคะ เอาอย่างไรกันแน่และนะคะที่สำคัญเราอะมีความไม่ไว้ใจเขาลังเลใจ เพราะว่าเขาพอเขาไม่ชัดเจนปุ๊บเราก็คิดมากไงว่าตกลงยังไงมีคนอื่นหรือเปล่าอาจจะมีความไม่ไว้ใจกันแล้วก็ได้ค่ะไพ่ขึ้น The Devil นะคะ อยากจะเลิกก็เลิกนะ อยากเดี๋ยวนะ อยากจะเลิกอีกใจหนึ่งก็อยากจะเลิกอีกใจหนึ่งก็ผูกพันเพราะมันมี Devil แล้ว Devil คือ Devil Devil คือความผูกพันนะคะแม่เพลินรีบก็จะอย่างเงี้ย Devil คือความผูกพันนะคะ บางคนนะมีเรื่องความผูกพันแบบ 18 บวกนะขออนุญาตใช้แบบนี้นะ ไปแล้วทั้งๆที่รู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันยังไม่ชัดเจน ทั้งๆที่ยังไม่ได้แต่งงาน แต่ยังมีอะไรกันไปแล้วแล้วจะทำอย่างไรนะคะพ่อแม่ญาติพี่น้องของเราอาจจะพูดก็ได้ว่าเฮ้ยอยู่ด้วยกันไปไปมาๆอย่างเงี้ยแล้วยังไงเมื่อไหร่จะแต่งก็ได้ และอันนี้อาจเป็นสิ่งหนึ่งที่เราพูดกับเขาก็ได้ค่ะว่าตกลงจะเอาอย่างไรนะคะ ในความสัมพันธ์จะแต่งไหมตกลงเราเป็นแฟนกันหรือเปล่าแล้วเราเป็นแฟนกันไหมถ้ายังไม่เป็นแฟนกันแล้วมาปะกันแหมอย่างนี้มันคืออะไรประมาณนี้นะคะ เข้าใจคำว่าปะกันแหมนะคะ คือถ้ามีความสัมพันธ์พิเศษไปแล้วเนี่ยแล้วยูตัดสินใจว่าอย่างไรจะเอาอย่างไรนะคะ ตอนนี้มันอยู่ที่ Tower แล้วขึ้น Tower คือ อาจจะนะคะทะเลาะกัน งอนกันว่าจะเอาอย่างไรประมาณนี้ ถามนะคะว่าตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรอีกคะ Nine of Swords ค่ะเครียดมากๆนะคะค่อนข้างเครียดค่อนข้างวิตกกังวลว่าจะทำอย่างไรในความสัมพันธ์เหมือนถ้าเขาไม่พูดอะไรปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เราไปไหนไม่ถูกไปไหนไม่ได้จะมีใครก็ไม่ได้ประมาณนี้นะคะเครียดมากๆเหมือนมันเหมือนเขาอีกอย่างหนึ่งเหมือนเขา ทำ ไม่ชัดเจนอะแต่ไม่ยอมปล่อยอะเป็นเข้าใจไหมคะไม่ชัดเจนแต่ไม่ยอมปล่อยฉันสักทีและตอนนี้เราก็เหมือนประมาณฉันแบบเฮ้ยไม่เอาละพอละถ้าเป็นแบบนี้นะ คุณรู้สึกอย่างไรอีกคะ Four of Swords ค่ะแอบส่องแอบมองเขาว่าเขามีใครอยู่หรือเปล่าแอบระแวงเขาว่าเขามีใครอยู่หรือเปล่าเขาคนนี้นะคะค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์ทีเดียวถามแล้วกันอยากถามให้นะ เจ้าชู้ไหมอ่ะเขาคนนี้เจ้าชู้ไหมจ้าไพ่ตอบที่ Seven of Swords ค่ะ Eight of Pentacles นะคะ ว่าเจ้าชู้หรือเปล่าแม่เพลินมองว่าเขาไม่ได้เจ้าชู้นะคะแต่ว่าค่อนข้างมีเสน่ห์เลยทีเดียวดังนั้นอาจจะเป็นที่หมายปองของถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นหมายปองของสาวๆถ้าเป็นผู้หญิงก็ผู้ชายมาลุมล้อมประมาณนี้แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวเขาที่จะ สนใจหรือเปล่าแม่เพลินคิดว่าตัวเขาไม่ค่อยได้สนใจนะคะแต่ว่าตัวเราค่อนข้างที่จะคิดวิตกกังวลเพราะว่าไพ่ขึ้นสี่ถ้วยนะคะมาดูนะคะว่าตอนนี้ขอถามนะคะว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยคิดอย่างไรกับเรานะคะเมื่อความสัมพันธ์มันแบบเฮ้ยมันแน่นแฟ้นมันรู้สึกว่ามันมีความผูกพันมันมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะคะบางคู่นะเขารู้สึกอย่างไรกับเราคะเขารู้สึกอย่างไรกับเราไพ่ขึ้น Two of Wands นะคะ เขาขอเวลานะเขารอเวลานะคะตอนนี้เหมือนประมาณว่าเรากำลังค่อยๆนะ ความสัมพันธ์ของแต่ละคนนะคะแม่เพลินบอกแบบนี้มันจะต้องใช้เวลาคำว่าใช้เวลาหมายถึงว่า ปรับจูนเข้าหากันประมาณนี้เหมือนเขาสองไพ่ขึ้นสองไม้ค่ะเหมือนการมีการวางแผนแล้วคิดไว้แล้วค่ะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปนะแต่เขาอาจจะไม่ค่อยพูดเพราะว่าเขาเป็น Hermit นะคะแม่เพลินเห็นตั้งแต่แรกนะเนี่ยเขาเป็น Hermit คือเวลามีอะไรไม่ค่อยพูดแต่ว่าคิดไว้ก่อนมีการไต่ตองมีการวางแผนนะคะไม่ได้วางแผนคิดไม่ดีนะวางแผนอนาคตไว้แล้วแต่อาจจะไม่บอกกับเราก็ได้ค่ะขอถามนะคะว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์คะไพ่ขึ้น Ace of Cups นะคะ Nine of Pentacles ค่ะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นคำว่าเพิ่งเริ่มต้นหมายถึงว่าเรื่องราวนี้มันอาจจะ เหมือนแย่ๆอยู่ในช่วงตอนนี้นะมันอาจจะนิ่งมันอาจจะตึงนะคะไพ่ขึ้น The Death นะเขารู้สึกได้ว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วและไพ่ขึ้น Ace of Pentacles Ace of Cups หมายถึงเริ่มต้นนะคะเขามีความรู้สึกดีกับเราอาจจะเริ่มต้นที่จะคิดอาจจะเริ่มต้นที่จะทำอะไรแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่พี่แม่เพลินเห็นเนี่ยมันเป็นอัศวิน อัศวินเหรียญเขาอาจจะนะคะมีเรื่องงานอาจจะทำให้ชีวิตเขามั่นคงก่อนก็ได้นะคะ ประมาณนี้ แต่เมื่อกี้แอบเห็นว่าเขามีสังคมมีเพื่อนฝูง อันนั้นเป็นเรื่องปกติของเขานะคะ ที่เขาต้องมีสังคมแต่จริงๆแล้วเขาน่าจะคิดเรื่องของ จะทำให้ตัวเองมั่นคงก่อนแล้วถึงจะมาโฟกัสในเรื่องของเรา ถามแล้วกันนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเราคะ Six of Cups ค่ะเขาคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนที่เรียนหนังสือมากับเรานะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าเราก็ได้นะคะ แล้วมารักกันมาคบกันประมาณนี้ เขารู้สึกดีนะ เพราะว่าตัวเรากับเขาเนี่ยรู้เห็นเขาเรียกอะไรอะรู้กันหมดแล้วว่าอย่างไรนะคะ ประมาณนี้เห็นว่าเราไม่แต่งหน้าก็โอเค คือเหมือนว่าประมาณว่า ไม่ต้องเฟกกันแล้ว ไม่ต้องที่จะแอ๊บใส่กันแล้วประมาณนี้นะคู่นี้นะไม่แอ๊บไม่เฟกใส่กันแล้วแต่ อาจจะมีไอ้กินใจในเรื่องนี้อย่างเดียวที่แบบเฮ้ยจะเอายังไงพ่อแม่ฉันถามแล้วเธอว่ายังไงประมาณนี้นะคะ เขาอาจจะบอกเฮ้ยเรายังไม่แน่ใจว่าเราจะมั่นคงได้เมื่อไหร่ประมาณนี้อาจจะแบบให้ทำให้ชีวิตเขามั่นคงก่อนประมาณนี้นะคะ เขาอาจจะพูดแบบนี้กับเราก็ได้ค่ะ ขอถามนะคะว่าเขาตั้งใจความรู้สึกของเขาอะตัวเขาอะ ตอนนี้เขารู้สึกเอาความรู้สึกละกัน inner ลึกๆของเขาเขารู้สึกกับเรายังไงคะ The Star ค่ะเขามองอนาคตการไกลนะเขาคิดว่าเรากับเขาจะต้องอยู่ด้วยกันนะตัวเอง แล้วคู่นี้นะคะตัวเรากับเขาบางครั้งบางคู่บางคนก็น่าจะอยู่ด้วยกันแล้วนะบางคนไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะ บางคนไม่ได้ผ่านพิธีแต่งงานนะคะ แต่ ตอนนี้ เขาคิดว่าอนาคตของเขาน่าจะมีเรานะคะไพ่ขึ้น Three of Cups นะคะ น่าจะมีเรานะ มาถามนะคะบางคนนะคิดแบบนี้ค่ะ บางคนเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วแต่อาจจะถามเรื่องทะเบียนสมรสก็ได้ค่ะว่าตกลงเธอจะจดทะเบียนกับฉันหรือเปล่าประมาณนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าทะเบียนสมรสอาจจะเป็นเครื่องยืนยันสำหรับเราก็ได้ค่ะทำให้พ่อแม่เราสบายใจประมาณนี้นะคะ แต่บางคนบางคู่นะคะ ทะเบียนสมรสนะคะ ก็ไม่สำคัญ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ในแต่ละคู่นะคะ มาดูนะคะว่าเขาคนนี้รักคุณไหมแม่เพลินถามให้นะจ๊ะเขารักคุณไหมจ๊ะเสียงนะเนี่ยSeven of Swords ค่ะ The Wheel of Fortune นะคะ อันนี้เป็น inner ของเราก่อนนะ เขารักเราไหมตัวเราค่อนข้างที่จะระแวงแล้วล่ะค่ะว่าจริงๆแล้วเขารักฉันไหมเนี่ยเฮ้ยมันรักเราปะเนี่ยประมาณนี้นะคะมันหลอกเราหรือเปล่าประมาณนี้เรารู้สึกแบบนั้นนะคะมาถามฝั่งเขานะคะ เขารักเราไหมไพ่ตอบสิจ้ะไพ่ตอบ King of Wands นะคะ The Temperance นะคะThe Emperor นะคะ Queen of Pentacles ค่ะถามว่าเขารักเราไหมแม่เพลินคิดว่ามันเกินเลยในเรื่องของความรักไปแล้วอะนะคะมันเป็นอะไรที่เลยในเรื่องของความรักมาแล้ว ถามความรู้สึกค่ะ เขารู้สึกให้เรามีอะไรยังไงให้เราไหม The Magician ค่ะ คุณเป็นทุกสิ่งในชีวิตของเขานะ จำไว้นะคะ จำแม่เพลินไว้นะ เขาอาจจะไม่พูดว่ารักกับเรา เขาอาจจะไม่ชัดเจนในมุมมองของเรา แต่คุณเป็นทุกสิ่งที่เขาวาดหวังว่าคุณจะอยู่ในอนาคตกับเขาค่ะ ตอนนี้ให้โอกาสเขาก่อนเนาะนะแม่เพลินมาเจรจาให้นะคะ Ace of Swords ให้โอกาสเขานิดนึงนะคะ ลองดูสิคะว่าจะอย่างไร ความชัดเจนของแต่ละคนอาจจะเกิดจากความคาดหวัง เราต้องการความชัดเจนเรื่องอะไรคะ นั่นคือความคาดหวังของเราหรือเปล่า สิ่งที่เราจะต้องทำตอนนี้ค่ะ ให้ดูว่าตอนนี้ พฤติกรรมการแสดงออกของเขา เขาดูแลเราไหมอะไรยังไง หรือบางครั้งเราน้อยใจเกินไปต้องปรับจูนเข้าหากันเนาะ มาถามนะคะ ปัญหาในความสัมพันธ์เนี่ยปัญหาคืออะไรคะไพ่ตอบสิ Ten of Swords ค่ะ Eight of Swords ค่ะ ปัญหาคือนะคะ เขานิ่งไม่พูดไม่จาไม่ให้เรารู้เรื่องอะไรเลย และเราก็เป็น Eight of Swords คือเครียดมากๆ ฉันจะเอายังไงดี ฉันจะไปไหนก็ไม่ได้ตกลงเธอจะเอายังไงกับฉัน เพราะฉะนั้นปัญหาประเด็นคือเวลามีอะไรไม่พูดไม่คุยกัน ปรับค่ะ อันนี้ต้องปรับนะ คุยกันดีๆค่ะ อย่างงอนกันบ่อยๆนะ ถามว่าสรุปนะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ย ชัดเจนหรือยังไพ่ตอบสิ The Lover ตัวเอง แม่เพลินถามให้ว่าความสัมพันธ์นี้ชัดเจนหรือยังไพ่ขึ้น The Lover นะคะ ดังนั้นเขามีความรักให้กับเรา มองว่าอันนี้คือชัดเจนแล้ว แต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนพูดน้อย ไม่ค่อยแสดงออก หรือเขาอาจจะมีปัญหาอาจจะมีเรื่องราวอะไรของเขาที่บางครั้งเนี่ยทำให้เราคิดมากและวิตกกังวลก็ได้ไพ่ขึ้น The Strength ค่ะ เชื่อมั่นในความสัมพันธ์ เชื่อมั่นในตัวเขา ความระแวง ความสงสัย ความกังวลให้วางลงนะคะ และเดินจับมือเขาไปต่อนะคะ อย่าปล่อยมือกันนะคะ สิ่งที่เราระแวง สิ่งที่เราสงสัยมันอาจจะทำให้คุณจับมือกันไม่แน่นแล้วก็ได้นะคะ ลองดูสิคะ คุณไม่จับมือกันนานสักเท่าไหร่แล้ว คุณไม่พูดดีกันนานสักเท่าไหร่แล้วนะคะ ความชัดเจนสำคัญไหม บางครั้งนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ยคำพูดน่ะ บางคนต้องการคำพูดรักฉันไหมคิดถึงฉันไหมแค่นี้ แต่ถ้าเกิดเขาพูดรัก เฮ้ย มันพูดจริงหรือเปล่า มันอาจจะไม่รักจริงก็ได้ มันอาจจะพูดไปอย่างนั้น บางครั้งมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นดูที่ความรู้สึกเรานะคะ และดูที่การกระทำที่เขาทำกับเราด้วยนะคะ ตอนนี้ใช้เวลานิดนึงนะคะ มองว่าเขาจะชัดเจนให้กับเรา หรือตอนนี้เขาก็ชัดเจนแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าชัดเจนได้แค่นี้ ขึ้นอยู่กับเรานะคะ ในรายละเอียดของแต่ละคนรู้อยู่แล้วว่าในรายละเอียดของแต่ละคู่เป็นแบบไหน ไปปรับใช้นะคะ โชคดีค่ะ สำหรับที่2นะคะ ดอกไม้สีเหลืองค่ะ เขาคิดอะไรเมื่อไหร่จะชัดเจนนะคะ อันนี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ จริงๆเราอาจจะชัดเจนก็ได้ค่ะ แต่เราแบบเฮ้ย อยากได้อีกอะ ให้ชัดเจนกว่านี้ได้ไหม ประมาณนี้ก็ได้นะคะ เขาคนนั้นเป็นใคร ความสัมพันธ์เป็นแบบไหน ส่งใจแม่เพลินนะคะ และนึกถึงหน้าเขาคนนั้นให้ดีค่ะ วันนี้แม่เพลินจะไปเร็วนิดนึงนะคะ ความสัมพันธ์เป็นแบบไหน ขอดูความสัมพันธ์ค่ะ อะไรที่ใช่เก็บไว้ อะไรที่ไม่ใช่วางลงนะคะ นำไปปรับใช้นะคะ ความสัมพันธ์เป็นแบบไหน ความสัมพันธ์ Three of Cups ค่ะ Page of Wands นะคะ เรามีความลังเลใจในตัวเขานะคะ เขาค่อนข้างเป็นคน อินดี้ประมาณนี้นะคะ เอาแต่ใจตัวเองนะคะ แล้วแต่อารมณ์ทำอะไรแล้วแต่อารมณ์ไม่ค่อยมีจุดมุ่งหมาย ไม่ค่อยมีเป้าหมายอะไรสักเท่าไหร่ เรื่อยๆเฉยๆเปื่อยๆไปแบบนี้ประมาณนี้นะคะ มีเพื่อนฝูงเฮฮาปาร์ตี้นะคะ เรารู้สึกได้ว่าเฮ้ย เมื่อไหร่คำว่าชัดเจนตรงนี้แม่เพลินคิดว่านะคะ อาจจะเป็นเมื่อไหร่คุณจะชัดเจน เมื่อไหร่คุณจะแบบ เขาเรียกอะไร การทำงาน การเรียน เมื่อไหร่จะแบบใส่ใจมากกว่านี้ก็ได้นะคำว่าชัดเจนของเรานะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนคะ Nine of Pentacles ค่ะ เรามีความเป็นห่วงใยเขานะคะ ตัวเรานะคะอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าทางฝั่งเขานะคะ เขาอาจจะเด็กกว่าเราก็ได้ค่ะ เรามีความนิ่งมากกว่าเขา เขายังไม่นิ่งอ่ะ เหมือนเรามีลูกอีกคนหนึ่งเลยตัวเองนะคะ บางครั้งเนี่ย เรารู้สึกได้ว่าเรามีความเป็นห่วงเขามากกว่าความรักอีกอะ มองว่านะคะมันเป็นการเกินความรักไปแล้วนะความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ฉันเพื่อนก็ได้ ความสัมพันธ์ฉันเพื่อน ความสัมพันธ์ฉันคนที่เป็นห่วงกันก็ได้ค่ะ เป็นห่วงเขา ว่าเขาจะยังไงชีวิตจะเป็นแบบนี้หรอ เฮฮาปาร์ตี้อย่างเดียวไม่สนใจงาน ไม่สนใจในเรื่องของการเรียนหรือเปล่า ประมาณนี้ด้วยก็ได้ค่ะ เรามีความเป็นห่วงเขานะ Nine of Cups ค่ะ Nine of Cups คือเราเป็นคนตัวเรานะ ตัวเราเป็นคน Nine of Pentacles และ Nine of Cups ค่อนข้างนิ่งเลย ดูผู้ใหญ่กว่าเขาแน่ๆ Seven of Wands หมายถึงว่าเรามีความควบคุมอารมณ์ได้ เป็นคนอารมณ์เย็นละกันประมาณนี้นะคะขอดูนะคะว่าความสัมพันธ์นั้นเป็นแบบไหนคะ Queen of Swords ค่ะ บอกว่าเป็นคนอารมณ์เย็นค่ะเมื่อกี้นี่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มไม่เย็นแล้วค่ะ เริ่มไม่เย็นแล้ว เพราะว่าจริงๆแล้วเราน่าจะเป็นคนที่เป็น ราศีตุลก็ได้เป็นธาตุลมก็ได้ประมาณนี้นะคะ หรือเป็นคนที่เกิดอาทิตย์อาจจะเคยเป็นคนที่เกิดในวันอังคารก็ได้เป็นคนตรงไปตรงมานะ เป็นคนที่แบบพูดอะไรพูดจริงทำจริงนะคะ อ่ะความสัมพันธ์เป็นแบบไหนคะเนี่ย The Tower มันกำลังจะจบเหรอคะ เดี๋ยวนะแม่เพลินขอดูก่อนนะ The Hermit คือมันเหมือนว่าเรานิ่งมานานแล้วไพ่ขึ้น The Hermit นะคะ ความสัมพันธ์นี้เรานิ่งมานานแล้วเราไม่ค่อยพูดอะไรและนะคะ พยายามที่จะนิ่งให้มากที่สุดแล้ว แต่มาตอนนี้มันขึ้น The Tower ขึ้น The Tower The Tower เพราะอะไรคะ ขออนุญาตขยาย The Tower ในความสัมพันธ์นี้ขึ้น The Tower เพราะอะไรคะ คือเราอดทนกับเขามาเยอะแล้วค่ะไพ่ขึ้น Strength นะ อดทนเพราะอะไร ถามสิ อดทนเพราะอะไร Four of Wands นะคะ มันนิ่ง คำว่านิ่งนะ นิ่งหมายถึงว่าเขาไม่ค่อยทำอะไรเลยในความสัมพันธ์นะ ข้อที่1นะคะ ข้อที่2นะคะ เขาอาจจะมีเพื่อนฝูงไม่สนใจทำ กินเหล้าเมายาประมาณนี้ด้วยนะคะ มีสังคมเฮฮาปาร์ตี้ แล้วเราก็เป็นห่วงพูดจาเท่าไหร่ก็ไม่สนใจเราประมาณนี้นะคะ อ่ะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความรักไหมคะ ถามไพ่ก่อนนะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ของคนที่รักกันหรือเปล่า Six of Cups แม่เพลินคิดว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ของเพื่อนกับเพื่อนนะ เพื่อนกับเพื่อนนะ แล้วเราก็รู้สึกได้ว่าเฮ้ยเมื่อไหร่แกใช้คำว่าแกแล้วกันนะคะถ้าเกิดเป็นเพื่อน เมื่อไหร่แกจะแบบเฮ้ยเอาฐานสักที เมื่อไหร่แกจะสนใจชีวิต เมื่อไหร่เธอจะแบบมั่นคงกับชีวิตสักที ประมาณนี้อนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไงหรอ เหมือนเราปากฉีกปากแฉะกับเขาประมาณนี้นะคะ เมื่อกี้เราบอกนะคะแม่เพลินบอกว่าตัวเราอาจจะอายุมากกว่าเขาหรืออีกอย่างหนึ่งเราอาจจะมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขาก็ได้ค่ะ ความสัมพันธ์นี้เป็นฉันเพื่อนแน่ๆนะคะ อาจจะเป็นคนข้างบ้านเพื่อนที่เรียนด้วยกันมาหรือเป็นเพื่อนในกลุ่มก็ได้ค่ะ และมีความเป็นห่วงเขาทำไมคุณถึงเป็นห่วงเขาขนาดนี้คะไพ่ตอบสิ The Devil ทำไมแม่เพลินถามว่าทำไมถึงเป็นห่วงเขาแบบเฮ้ยเป็นห่วงมากไปหรือเปล่าเนี่ยใช่ค่ะ เพราะว่าไพ่ขึ้น Devil เรามีความรู้สึกพิเศษกับเขา บางคนนะคะ มีสถานะเป็นเพื่อนนะคะ แต่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะตัวเองนะคะ มีสถานะใครๆก็รู้ว่าเป็นเพื่อน แต่แอบมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันประมาณนี้ค่ะ ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนอีกคะ Four of Cups ค่ะ คือเราไม่ไหวแล้วอะ Knight of Wands นะคะ แล้วก็ Four of Swords คือไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเขาไม่ ก็เป็นเพื่อนไง แล้วดันใช้คำนี้นะคะ ขอโทษที เป็นเพื่อนแต่ดันมีไป เป็นเพื่อนแต่มีความสัมพันธ์พิเศษกันน่ะนะคะ และพอเป็นเพื่อนแล้วมีความสัมพันธ์พิเศษแล้วปุ๊บเนี่ย การแสดงออกของเราอาจจะแบบไปอะไรมากกับเขาเยอะไปก็ได้ และตัวเขาก็นิ่งเฉยดื้อเงียบประมาณนี้ค่ะ ถามนะคะว่าตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรกับเพื่อนคนนี้ซึ่งแบบมีความสัมพันธ์พิเศษนะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเพื่อนคนนี้คะ The Hangman The Emperor Page of Cups เหมือนประมาณแบบไม่อยากสนใจแล้วนะคะ เพราะว่าในเมื่ออยู่เป็นแบบนี้ฉันก็ไม่สนใจแล้ว เหมือนประมาณตัดหางปล่อยวัด ขออนุญาตใช้คำนี้นะคะ เหมือนตัดหางปล่อยวัดและไม่เอาก็ได้ ไม่สนใจก็ได้ ถ้าพูดอย่างนี้ยังไม่เข้าใจประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่เอาที่สบายใจ คุณอาจจะพูดแบบนี้ก็ได้นะ ถามว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาอีกคะ ไพ่ตอบซิ Eight of Swords The Magician หมดวิธีแล้วค่ะคุณหมดหนทางแล้วที่จะให้คนนี้ปรับปรุงตัว คุณหมดหนทางแล้วที่ทำให้สถานะมันดีขึ้น ถามว่าคนคนนี้เป็นคนอย่างไรคะ ขอดูตัวเขาก่อน เขาเป็นคนอย่างไร Ten of Pentacles ค่ะ รักเพื่อนนะ คนนี้เป็นคนที่รักเพื่อน คนนี้เป็นโลกส่วนตัวสูงเลยนะ เป็นคนที่รักเพื่อน โลกส่วนตัวสูง ใช้จ่ายเงินเก่งประมาณนี้นะคะ แต่ที่สำคัญเขาเป็นคนที่ จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่รักครอบครัวเนาะ หรือครอบครัวรักเขา หรือเป็นลูกคนสุดท้อง เหมือนประมาณโดนสปอยละกันประมาณนี้ ไพ่ขึ้น The Fool ค่ะ เจ้าชู้ เจ้าชู้มีเพื่อนฝูงมีทำอะไรแล้วแต่อารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งเราก็ค่อนข้างเครียดกับเขาคนนี้นะคะทำไมถึงไปเครียดกับเขาขนาดนั้นตัวเองถามไพ่ให้ก่อนทำไมถึงเครียดขนาดนั้น Six of Swords ค่ะ เป็นห่วงนั่นแหละเราเป็นห่วงเขาเพราะว่าเฮ้ยมัน โตด้วยกันมามันเรียนด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ยมันมีคำว่าเพื่อนอยู่นะแต่เพื่อนดันรู้สึกดีกับเพื่อนไงถามว่าเขาคนนี้รู้สึกอะไรกับเราไหมเพื่อนถามให้เนาะ เผลอๆบางคนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วนะถามนะคะว่าคนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเราคะในความรู้สึก Four of Cups ค่ะ Three of Swords ค่ะ ความรู้สึกเหรอทำไมเขาเฉยกับเราจังเลยอ่ะตัวเองแม่เพลินเห็นว่าเขาค่อนข้างเฉยนะเขาคนนี้อาจจะผิดหวังมาในเรื่องของความรักก็ได้ค่ะคุณก็น่าจะรู้เขาอาจจะไม่ลืมคนเก่าก็ได้เนาะ แล้วแม่เพลินถามว่าเขารู้สึกไงกับเราเนาะเขานิ่งเขาตึงกับเราเพราะว่าเขา กลัวก็ได้ค่ะกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ประมาณนี้นะคะและผิดหวังมาหรือยังไม่ลืมคนเก่าของเขาหรือคนเก่าของเขายังคาราคาซังอยู่ก็ได้ประมาณนี้นะคะแต่ทำไมถึงแบบบางคนบางคู่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันแม่เพลินถามให้แล้วกัน แล้วถ้าเป็นแบบนี้ทำไมถึงลึกซึ้งกันล่ะคะไพ่ตอบสิ The Wheel of Fortune King of Wands ข้อที่1นะอาจจะเป็นแบบ เขาเรียกนะสถานการณ์มันพาไปประมาณนี้ด้วยนะคะอาจจะเลยตำเลยอาจจะแบบพลาดไปก็ได้ประมาณนี้นะ อ่ะถามว่าแล้วถ้ากรณีนะกรณีที่คุณกับเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน หลังจากนั้นเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะเขารู้สึกยังไง Five of Wands Eight of Cups Ten of Cups ตัวเองเขาเป็นคนสองอารมณ์เนาะ บอกแล้วนะ Sensitive Indie ขี้เหงาประมาณนี้แล้วแต่อารมณ์บางวันก็ดีกับเราจังเลยไพ่ขึ้น10ถ้วยเลยนะ บางวันก็แบบ Eight of Cups คือแบบห่างเราไปเลยแล้วแต่อารมณ์เขาประมาณนี้แล้วแต่อารมณ์จริงๆอะแล้วแต่อารมณ์แม่เพลินขอล้วงให้เขาว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเราคะลึกๆแล้วเนี่ยเขารู้สึกดีกับเราไหมไพ่ขึ้น Seven of Cups ค่ะรู้สึกดีค่ะรู้สึกดีนะคะบางครั้งเขาก็เป็นห่วงเราเหมือนกันแต่ว่าการเป็นห่วงของเขาไม่ค่อยแสดงออกอยู่นิ่งๆตรงๆกลางๆประมาณนี้ทื่อๆไปเลยเพราะฉะนั้นเขาไม่แสดงออกกับเราแต่แม่เพลินเห็นว่าในถ้วย Seven of Cups เนี่ยมีหัวใจให้เราแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็รู้สึกดีกับเรานั่นแหละแต่ว่าเขาอาจจะไม่ลืมคนเก่าหรือคนเก่ายังอยู่ก็ได้ด้วยประมาณนี้นะคะ มางั้นถามนะคะว่าปัญหาในคู่ของคุณคืออะไรคะขอดูปัญหาเนาะปัญหาคืออะไร The High Priestess ค่ะความสัมพันธ์นี้นะคะเป็นความลับบอกใครไม่ได้ค่ะความสัมพันธ์นี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ลับๆบอกใครไม่ได้ 1 เราเป็นเพื่อนกัน 2 เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณแอบที่จะคบกันแอบที่จะมีความรู้สึกดีต่อกันประมาณนี้นะคะ ใช้คำว่าบางคนแอบกินกันใช้ได้ไหมนะคะขอโทษนะคะที่แม่เพลินต้องพูดแบบนี้นะ แต่มันเป็นลักษณะแบบนั้นเป็นความสัมพันธ์ที่ลับๆนะคะ แล้วเราควรทำอย่างไรในความสัมพันธ์ล่ะคะเนี่ยมันไม่ชัดเจนเนี่ยกรณีนี้ค่ะขอไพ่แนะนำควรทำอย่างไรเอาอย่างนี้แล้วกันแม่เพลินถามแนวโน้มก่อน แนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยมันจะชัดเจนมันจะอะไรมากขึ้นไหมคะมันจะชัดเจน Queen of Pentacles Two of Swords นะคะ The Empress ค่ะ King of Swords นะคะความสัมพันธ์นี้มันจะชัดเจนไหมไพ่ขึ้น2ดาบ2ดาบคืออยู่กึ่งๆกลางๆและเป็นการที่ สุ่มเสี่ยงกับการที่ คนเอาไปพูดถึงด้วยนะตัวเองนะความสัมพันธ์เนี้ยให้ระวังนะคะเมื่อกี้พูดว่าแนวโน้มนะแนวโน้มความสัมพันธ์เนี้ยระวังคนรอบๆข้างคนที่เขามองเห็นความสัมพันธ์นะคะเวลาคุณมีปฏิกิริยาอะไรต่อกันมีคนแอบมองอยู่นะเพราะฉะนั้นให้ระวังนะคะบอกเลยนะให้ระวังถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้วให้ระวังด้วยหรือถ้าเรามีคนของเราอยู่แล้วเราก็ต้องระวังเพราะฉะนั้นให้อยู่ในที่ตั้งของตัวเองนะระวังด้วยนะคะว่าน่าจะมีคนมองคนดูอยู่นะคะถามว่ากรณีนี้นะคะเขาจะชัดเจนกับเราไหมคะไพ่ตอบสิ The Justice ค่ะ Four of Pentacles คนคนนี้นะคะแม่เพลินคิดว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่ชัดเจนนะคะขอพูดแบบนี้นะยังไม่ชัดเจนเพราะว่ามีรายละเอียดเยอะแยะนะคะในแต่ละคนตัวเราอาจจะมีตัวเขาอาจจะมีเพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างที่จะ บอกใครไม่ได้นะดังนั้นมองว่าไม่ควรชัดเจนด้วยนะ มันไม่ควรจะชัดเจนนะคะเพราะว่าชัดเจนไปเนี่ยโลกรู้นะคะตัวเองเข้าใจไหม สรุปค่ะ เขาจะชัดเจนกับเราไหมบอกไปแล้วนะขอไพ่แนะนำละกันกรณีนี้นะคะไพ่แนะนำอะไร Ten of Wands นะคะ Six of Pentacles ค่ะ Eight of Wands นะคะเราค่อนข้างที่จะมีความคาดหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะเราค่อนข้างที่จะคาดหวังให้เขารู้สึกดีให้เขา มีเราประมาณนี้เราอยากได้คำพูดจากเขาว่าอะไรยังไงอยากได้ให้เขาคือคนมันรักอะตัวเองรักเพื่อนนะ ความสัมพันธ์นี้เป็นคนที่เป็นเพื่อนด้วยกันมาและเพื่อนรักเพื่อนเพื่อนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันประมาณนี้และเราก็อยากมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องวางลงนะเพราะว่าถ้าเรามีความคาดหวังมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวพฤติกรรมของเราจะแสดงออกแล้วคนอื่นรู้เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้คนอื่นรู้ไม่ได้ลองไปปรับนะคะว่าคุณจะทำอย่างไรให้เพื่อนกับเพื่อนเนี่ยอยู่ด้วยกันแบบไม่มีปัญหานะคะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะก็ในแต่ละคนนะคะในแต่ละความสัมพันธ์เรื่องราวต่างๆมันจะแตกต่างกันรายละเอียดจะแตกต่างกันขอให้นำไปปรับใช้นะคะส่วนในเด็กที่2เนี้ยมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันชัดเจนไม่ได้นะคะสู้ๆนะคะสวัสดีค่ะ